สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพยากรณ์ครึ่งเดือนแรกพฤศจิกายน 2565 นะคะ ฟังได้ทั้งลัคนาและราศี ใครสับสนลัคนากับราศีนะคะ ลัคนาก็คือการใช้เวลาเกิดไปผูกดวงนะคะ ใครไม่ทราบก็คลิกไปที่เพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า แต่คุณจะต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนนะ ส่วนราศีก็คือวันเกิดเดือนเกิดอย่างเงี้ยนะคะก็จะตรงกับที่แอดมินขึ้นให้ดู สำหรับบางคนบอกว่าวันที่ของแอดมินไม่เห็นตรงเลยนะคะ โหราศาสตร์มีหลายตำรา ในช่องของแอดมินนั้นใช้ตำรานี้นะคะ แบ่งแยกดาวแบบนี้นะคะ ก็ใช้การแบ่งแยกในแบบที่แอดมินขึ้นให้ที่หน้ากระดานดำ บนจอคอมพิวเตอร์ บนจอโทรศัพท์ หรือว่าบนจอทีวีของคุณ ไม่ว่าคุณจะดูช่องทางไหนเนี่ย ดูตรงสีเขียวที่อยู่ตรง ด้านขวามุมบนนะคะ นั่นก็จะเป็นราศีของคุณนะคะ ลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีดาวที่เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะการงานใหม่ๆ เจ้าเรือนสู่พระผู้ใหญ่หรือว่ากะความสุขกายสบายใจเนี่ยเข้าอยู่ในภพเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนะคะ จนยาวมาถึงพฤศจิกายนจนถึงวันที่ 9 เนี่ย ยังคงประสบกับความสุขนะคะอยู่ทีนี้หลายคนฟังเสียงนี้แล้วก็คิดว่าแอดมินเปิดเตือนโทรศัพท์ไม่ใช่เตือนนะคะ เพราะในทุกๆวันเนี่ยแอดจะทำคลิป2คลิป คลิปหนึ่งกำลังเขาเรียกว่ากำลังบันทึกเพื่อที่จะเอาลงไปสู่ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเสร็จแล้วเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่ามันตั้งค่าตรงไหนให้มันแบบ <laughs> ไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยถ้ารบกวนหรือว่าทำให้เจ้าชะตาไม่มีสมาธิในการฟังขออภัยด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันปิดอย่างไร เพราะถ้าปิดเสียงปุ๊บมันปิดหมดแอดก็อัดไม่ได้นะคะ แล้วถ้ารอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จก็นานไปอีกก็อาจจะไม่ทันในช่วงเวลาที่แอดออนไลน์ใน YouTube นะคะ เรามาขับดาวของเดือนพฤศจิกายนครึ่งเดือนแรกกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมานั่งคุยกันว่ามันมีอะไรยังไงนะคะ พระพุธเนี่ยนะคะจะเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนกัมมะเนี่ย ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ จริงๆมองมันด้วยภพเรือนเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนก็จะมองว่าโอ้สุภาเข้ากัมมะนะแอดมินพระพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะเข้ากัมมะมันก็ดีสิ มันก็ไม่เชิงจะอย่างนั้นทั้งหมดนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมีมาตรฐานที่เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่วิวาทบาดหมางนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการงานก็จะต้องมีเรื่องของการรับมือนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไกด์ไลน์สำหรับครึ่งเดือนแรกของเจ้าชะตาไว้ เพราะมันเป็นคู่วิวาทะ แต่คำพูดคำจาฉลาดนะคะ ในครึ่งเดือนแรกเนี่ย ในวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ย หลังจากนั้นนะคะ พระศุกร์เนี่ยจะเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสู่ผาด้วย เป็นเจ้าเรือนของความมั่นคงด้วย เกี่ยวกับเรื่องของพันธุเนี่ย เข้าไปอยู่ตรงนี้นะคะ พระศุกร์ก็แสดงออกถึงความดีงามอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เป็นประ ฟังแบบนี้แล้วโหถอดใจจังเลย ฟังแอดมินไม่ต้องถอดใจค่ะ เรื่องดีมันยังมีอยู่นะคะ หลังจากนั้นพระอังคารเนี่ยที่มันเป็นคู่ศัตรูนะคะ ย้ายถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ดาวถอยหลังนั้นไม่ได้เสียไปทั้งหมดนะคะ ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นประด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราชาโชคด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเรื่องของการแก้ไขก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ หรือเขาเรียกว่าทุกข์ก่อนแล้วดี หรือที่เรียกอีกทีว่าทุกขลาภนั่นเอง ลัคนาราศี กุมเนี่ยนะ แอดต้องบอกเลยว่าการที่คุณมีดาวตัวเองเข้าไปสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะ หรือเขาเรียกว่าดาวราหูเนี่ยแหละนะคะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะ แอดมองว่าเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างในดวงชะตาของคุณนะคะ ในเรือนสหัชชะเนี่ยเป็นเรือนที่มันเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะ เกี่ยวกับพี่น้อง เกี่ยวกับญาติมิตรนะคะ มันจะมีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะคนเหล่านี้จะนำพามาซึ่งความสุขตลอดทั้งปีที่พระราหูอยู่ตรงนี้ ยกเว้นเสียแต่ว่าอย่างครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ แล้ว เป็นคู่ เขาเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะคะ ขออภัยด้วย แอดมินนึกคำไม่ออกนะคะ แล้วก็แอดมินก็ไม่ได้โน้ตอะไรไว้ พูดสดไปเลยตามที่เห็นดาว ถ้าผิดพลาดหรือว่าเว้นจังหวะยาวไปต้องขออภัยนะคะ อย่างครึ่งเดือนแรกเนี่ย ก่อนที่พระอังคารจะย้ายมาเนี่ย พระอังคารอยู่ตรงเรือนนี้นะคะ พระราหูก็จะเหมือนกับว่าแสดงออกถึงเรื่องของ บุตรหลานบริวารที่ค่อนข้างดื้อนะคะ ไม่ฟังเจ้าชะตาในช่วงจังหวะระยะเวลานั้น แต่ถ้าคุณแก้ไขหรือพูดคุยกับเขาไปได้ด้วยดีเนี่ย แอดก็จะต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ย มันมีแนวคิดหรือมีแนวอะไรบางอย่างที่มาทำให้คุณจะต้องแบบ เข้าไปพูดคุยเข้าไปแก้ไขปัญหาจับเข่าคุยกันนะคะ พากันแบบว่า ออกจาก ความมืดมนนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าขัดแย้งกันเลยนะคะ พูดจาอะไรก็ทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคุณกับลูกกับบุตรและบริวารจากคนอายุน้อยกว่า แต่ใน ครึ่งเดือนตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย มันเหมือนกับมีหนทางแก้ไขปัญหาให้ระหว่างคุณกับบุตรกับคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น พูดจากันเข้าใจมากขึ้นนะคะ เขาจะมีทิศทางหรือว่าการเดินทางของชีวิตเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นและส่งผลให้เจ้าชะตานั้นรู้สึกถึงความเป็นเทวีโชคอะรู้สึกถึงความสำเร็จรู้สึกถึงความปลื้มปิติใจอะนะคะ ทีนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยตัวเองก็ ไม่ได้มีทุกข์มีร้อนอะไรในครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็มีความสุขอะไรดี อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรหลานบริวารมั่งจนถึงวันที่ 16 นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้เรื่องการงานบ้าง การงานต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า เจ้าชะตาเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ดาวการงานของเจ้าชะตาเนี่ยคือพระอังคารถูกไหมคะ พระอังคารเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะและเข้าไปถอยหลังไปในเรือนพันธุในวันที่ 16 ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะ พระอังคารมีเรื่องของการโยกย้าย ดาวเจ้าเรือนสุภะเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะอาจจะต้องไปทำงานไกลกว่าเดิมนะคะ แล้วดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ไปอยู่ในเรือนกัมมะเช่นเดียวกัน มีตำแหน่งหรือมีทิศทางที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก เจ้าชะตาอาจจะต้องเหมือนกับไปพบเจอกับเรื่องราวในชีวิตที่มันแบบเปลี่ยนแปลงแก้ไขโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสถานการณ์รอบตัวนะคะ ซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงว่าเกณฑ์นี้คือเกณฑ์ที่เจอเรื่องเจอปัญหาก่อนที่จะสุขสบายนะคะ ก่อนที่จะเจอความเจริญรุ่งเรือง แน่นอนคุณก็ดูสิคะจากกรรมะเดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในภพเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นแก้ไขตรงนี้นะคะ ปรับปรุงอารมณ์ตัวเอง หรือจะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา เพื่อนร่วมงานหงุดหงิดใส่เจ้าชะตา หรือพันแข้งพันขาเลื่อยขาเก้าอี้เจ้าชะตา เพราะว่าในภพเรือนสุภะมันยังเหลือดาวแค่ดวงเดียวตั้งแต่ ประมาณวันที่ 14 พฤศจิกายนไปเนี่ย ดาวที่เป็นเกณฑ์ค่อนข้างดีในเรือนสุภะที่ประคอง เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วน เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ออกหมดเลยนะคะ ออกหมดเลยแล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีแรงด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน ในเรื่องของเพื่อนต่างเพศ ช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน แอดบอกเลยว่าย่ำแย่นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ต้องระมัดระวังตั้งหลักตั้งตัวตั้งสติให้ดี อย่าไปแบบว่า มีปากเสียงเถียงกับใคร เพราะมันมีโอกาสมากโดยเฉพาะการเถียงกันในเรื่องหน้าที่การงาน เพราะพระพุธมันเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะ ก่อนหน้านั้นนะแอดจะวางให้ดูนะคะ ก่อนหน้าวันที่ 16 เนี่ย ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ไปอยู่ในปุตตะเป็นคู่ศัตรู พระพุธก็มาอยู่ในเรือนกัมมะเป็นคู่ศัตรู มีโอกาสสูงที่จะถกเถียงกันนะคะ หรือเจ้าชะตาแบบว่าอารมณ์ไม่อยู่กับร่องกับรอย ชอบเปลี่ยนแปลงและด้วยความเป็นลัคนาราศีกุมอยู่แล้วอ่ะ คุณจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดมันอยู่ไม่มีความสุขคุณก็จะลาออกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดูและระแวดระวังให้ดีอะไรที่มันแก้ไขปัญหาไปได้มันจะไปสู่เรือนลาภผลถูกไหมคะ แล้วเรือนลาภผลของคุณเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นดูนะคะ ถ้าจะโยกย้ายจะลาออกจากงานด้วยตัวของตัวเองเนี่ย ดูว่ามันมีอะไรรองรับหรือเปล่า มีความรอบคอบ มีความละเอียดก่อนนะคะ ทีนี้เรื่องการงานผ่านไปแล้ว การงานเครียดในเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามันเครียดหลังวันที่9นะ มันเครียดหลังวันที่9ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง เจ้าชะตาในเรื่องการเงินแอดมองว่ายังมีความเข้มแข็งอยู่นะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงจังหวะเนี้ยคุณไปขออะไรค่อนข้างยาก เพราะตัวของเขาเองก็พักองศาเดินไม่ค่อยเต็มก้าวเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้อง พึ่งพาตัวเองนะ แต่ว่าคุณรู้แหละว่าคุณมีแบ็คอยู่ข้างหลังนะคะ การที่ดาวการเงินเป็นเกษตรเนี่ย ถึงแม้ว่าจะพักองศาเนี่ย แอดมองว่ายังพอจะมีรายได้อยู่ ยังพอที่จะทำอะไรแล้วมีทรัพย์สินเงินทองนะคะ รอวันที่2ธันวาแล้วคุณก็จะเก็บเงินเก็บทองได้ เพราะว่าพระฤหัสจะเดินหน้า ถูกไหมคะ แล้วการงานใหม่ๆในช่วงจังหวะเนี้ย มันก็ต้องรอไป อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าดาวเนี่ยมันจะเกิดปัญหาก่อน ถูกไหมคะ เกิดปัญหาก่อน เป็นประก่อน ดาวเจ้าเรือนกัมมะของเจ้าชะตาถึงจะไปเป็นราชาโชค เพราะตอนนี้มันถอยหลังแล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย พระอังคารเนี่ยอยู่อย่างงี้มา2รอบแล้วนะ พอมาตรงนี้แล้วก็จะมาตรงนี้อีก เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณเลิกทำไป แล้วคุณก็เดือดร้อนไปแล้ว แล้วคุณก็ได้โชคลาภความสำเร็จแล้ว คุณจะเหมือนกับรีรันแล้วก็กลับมาเจอจังหวะที่มันมีปัญหาอีก แล้วก็ มีปัญหาอีกก่อนที่จะเดินก้าวเข้าไปข้างหน้านะคะ แล้วถึงจะมีพลังในการแก้ไขปัญหาพลังต่างๆในเรือนอริเนี่ยเข้ามานะ เพราะว่า คือมันก็เป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่กุมเนี่ยจะต้องเผชิญกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นระวังตั้งหลักตั้งรับให้ดี เรื่องการเงินการทองนะคะ รอบคอบรัดกุมในจังหวะนี้นะ ถึงแม้ดาวการเงินของคุณจะเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย แต่มันจะดีจริงๆดีมากๆก็คือ2ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้ก็ กุมเนี่ยเป็นราศีนระ เป็นราศีที่มีอุดมเกณฑ์อยู่แล้วละในช่วงจังหวะเดือนธันวานะคะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามา แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเหมือนย่ำแย่ แอดก็ย่ำแย่เพราะว่าดาวศุกร์ของแอดเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ ในเรือนของราศีพิจิกเนี่ยของคุณเป็นกัมมะใช่ไหมคะ ของแอดเนี่ยเป็นการเงินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของความฝืดเคืองแน่นอนว่าในดวงเมืองอ่ะการเงินก็ยังฝืดเคืองอยู่ ในดวงเราการเงินก็ยังฝืดเคืองอยู่ แต่ในดวงของชาวราศีกุมเนี่ย จะต้องบอกว่ามันฝืดเคืองแบบยังไงดีอ่ะ มันมีคนเป็นฟูกรองนอนให้เจ้าชะตา เพียงแต่ว่าจังหวะเนี้ยเขาอาจจะบอกให้คุณพึ่งพาตัวเองไปก่อน ตัวเขาเองก็พักองศา เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้มันจึงเป็นการรัดกุม แอดบอกให้คุณรัดกุมในเรื่องเงิน เก็บได้เก็บนะคะ เผื่อเกิดอะไรที่ไม่คาดฝัน เกิดเรื่องเกิดราวในการเปลี่ยนโยกย้ายงานไปตามอารมณ์ของตัวเองนะคะ เพราะกุมเป็นพวกที่คับที่อยู่ได้ คับใจไม่อยู่อย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของการเงินเนาะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของโชคลาภบ้าง โชคลาภนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย ในเรือนปุตตะเนี่ยมันมีคู่ศัตรู แล้วมันเป็นคู่ศัตรูที่แบบ สลับเรือนกันด้วยนะคะ ก่อนวันที่ 16 ถามว่า ถ้ามันพอจะมีอ่ะ แอดมองว่าหลังวันที่ 16 พอจะมี เพราะว่าหลังวันที่ 16 ดาวจะเข้าไปเป็นปะ แต่มันเป็นการมีแบบอื่นๆนะคะ เป็นการมีแบบว่าจะต้องมีเพื่อน จะต้องมีคนหุ้น จะต้องมีคนหารนะคะ เพื่อนส่งพลังให้ เพื่อนไปซื้อให้ หรือไปซื้อกับญาติสนิทพี่น้องเพื่อนฝูง คนที่คุ้นเคยกันได้ เกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยนะคะ ก็ยังพอมี ยังพอทำให้แบบครึ้มอกครึ้มใจอยู่นะคะ ในเรือน ลาภผลมีพระเกศก็ <laughs> ถามว่าเลขมาจากไหน เลขมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาจากการไปถูการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลขนี้ก็จะได้มาจากทั้งกรรมเก่าและ เทวดารักษาตัว อยู่ที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีกรรมเก่าตามมาหรือมีเทวดารักษาตัวมาให้อย่างนั้นเลยนะคะ พระเกศเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะ ในเรือนลาภะ โชคลาภมันเลยเหมือนแบบว่ามันไม่นิ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะมี เดี๋ยวมันจะไม่มีก็แอดบอกเสมอไงว่าดาวพระเกศเนี่ยเป็นดาวที่แบบผีเข้าผีออก เป็นดาวไวยทอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ หรือจะเป็นเทวดารักษาตัวมาอำนวยโชค อำนวยประโยชน์ อำนวยความสุขให้คุณก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดเนาะ ก่อนวันที่ 9 ดีมากนะคะ หลายเรื่องหลายราว บางคนเจอคนแก่กว่า บางคนเจอคนแบบว่าต่างถิ่นต่างแดน บางคนเจอคนพูดคุยกันแล้วรู้เรื่องชอบมากนะคะ แต่หลังวันที่ 9 ไปเนี่ย มันมีปัญหาเยอะ ถ้าเกิดคนมีแฟนแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน โอกาสที่จะขัดแย้งน้อยอกน้อยใจ เขาไม่มีเวลาให้ก็เกิดนะคะ โอกาสที่จะพูดจาปะทะปะทังกันก็เกิดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า เจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยเป็นนิจอยู่ในเรือนสุภะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในจังหวะนี้นะคะ แล้วก็พระศุกร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนความรักของคนโสดเนี่ยก็ไปสถิตอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประคับประคองตัวเองไม่ได้น้อยอกน้อยใจนะคะ อะไรควรปล่อยวางได้ช่วงนี้ปล่อยวาง เพราะมันจะมีเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างสองขั้ว พระศุกร์เป็นดาวแห่งอารมณ์ เขาเจอเรื่องดีมากๆในช่วงก่อนวันที่14 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในช่วงหลังวันที่ 14 เนี่ย พระศุกร์มันไปอยู่ในเรือนกัมมะ อารมณ์หรือความรู้สึกมันเหนื่อยกับเรื่องงานมาแล้วก็ยังมาเหนื่อยกับเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่หรือแม้แต่คนโสดก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ตรงนี้นะคะ ส่วนเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ย เจ้าเรือนปัตตานีของคุณก็เป็นนิจอยู่ในเรือนสู่ภะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและคนมีคู่ต้องประคับประคองอารมณ์ตัวเองในจังหวะระยะเวลาครึ่งเดือนแรกแน่นอน ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไป คือก่อนหน้านั้นน่ะมันดี เพราะฉะนั้นก็ต้องเหมือนกับว่า จำอารมณ์ดีๆตอนนั้นน่ะเนี่ยตอนเนี้ยที่แอดพูดถึงเนี่ยมันมีความดีมันมีความสุขนะคะ ช่วงต่อจากนี้ ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปอ่ะ ดาวมันเข้าไปอยู่ในมาตรฐานที่ไม่ดี บางคนก็อาจจะบ้างานไปจนแบบแก้ไขงานทำงานไปจนไม่มีเวลาให้เขา หรือปรากฏว่าเขาก็ไม่มีเวลาให้คุณ เพราะว่าเขาก็จะต้องแก้ไขปัญหาผู้ใหญ่ฝ่ายเขา หรือเรื่องราวที่เขาจะต้องแบบประสบความสำเร็จแล้วมันมีเรื่องขัดแย้งนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็เป็นนิจ เขาก็อารมณ์ ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักต้องระมัดระวังให้ดีส่วนเรื่องของสุขภาพ แอดบอกอย่างนี้เลย สุขภาพเนี่ยพระเสาร์อยู่ในเรือนวินาศ โอ้ยท่องกันได้แล้วมั้งคะ สำหรับชาวลัคนาและราศีกุมเนี่ย กระดูกฟันนะคะ อะไรต่างๆที่เป็นโรคเก่ามันจะย้อนกลับมา เพราะฉะนั้นจะต้องนะ รักษาตัวนอนให้พอนะคะ ทำงานให้เป็นเวลานะ เปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากประสบความสำเร็จนะคะ คุณฟังดาวแล้วคุณรู้สึกว่าดาวมันตกหลุมตกล่อง ดาวมันต้องการให้คุณพัฒนาตัวเองนะคะ ดาวมันต้องการให้คุณแก้ไขปัญหา แต่เจ้าชะตาเหมือนแบบว่าก็ผัดวันประกันพรุ่งไปก่อน ลัคนาราศีกุม แอดก็เป็นไปปลายกุมนะคะ ในราศีเนี่ย แอดรู้เลยว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าถ้าไม่มีไฟก็จะไม่ทำ เพราะฉะนั้นคุณต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนกายหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติที่ว่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวค่อยเนี่ยวางแผน เนี่ยต้องเปลี่ยนตรงนี้เพื่อที่จะให้คุณโอนอ่อนผ่อนตามดาว แต่ว่าคุณมีลักษณะหรือว่าสร้างกรรมใหม่ขึ้นมา คุณถึงจะประสบความสำเร็จหรือรอดพ้นจากสิ่งที่มันมาก จะต้องเจอเรื่องมากก็จะเจอเรื่องน้อย จะต้องเจอเรื่องน้อยก็จะไม่มีเลย จะได้รับโชคน้อยก็จะได้รับโชคมาก ทุกสิ่งทุกอย่าง แอดบอกเสมอว่ากรรมใหม่เป็นตัวที่สู้กับกรรมเก่าแบบพอฟัดพอเหวี่ยง ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเต็มหน้าที่ ทำดีไม่ผิดแผน ไม่ผิด ไม่ใช่ไม่ผิดแผน ไม่ผิดกฎที่ทำงาน ไม่ผิดกฎศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมายเนี่ย เท่านี้ชาวลัคนาราศีกุมก็ มีชัยชนะ แล้วนะคะถามว่าชัยชนะมาจากไหนก็พระราหูไงพระราหูอยู่ในเรือนสหัชชะเรื่องของการติดต่อสื่อสารชนะเลิศมากเพียงแต่ในบางจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้าไปอยู่ในเรือนแย่ๆอย่างที่แอดมินบอกอะเจ้าชะตาก็ต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนช่วงจังหวะ ต้นเดือนไม่พูดเยอะไม่ทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยนะตั้งแต่วันที่9ก็จะกัดปากไว้ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือจะอดทนให้มากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือถ้าจะอยากจะออกจากงานอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานก็ขอให้รอบคอบมีงานรองรับเท่านี้คุณก็บินได้แล้วค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะคะขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะ ฟังแล้วก็แชร์คลิปเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ